ในรอบหนึ่งปี ชาวไทยเชื้อสายรามัญหรือคนมอญมีพิธีกรรมประเพณีต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นเดือนหนึ่งเขาก็มีเปิงสงกรานต์หรือว่าเทศกาลสงกรานต์นะคะ พอเดือนสองก็รดน้ำค้ำโพค่ะ เดือนกันยายนถือเป็นเดือนหก สิบห้าข้ามเดือนหกมีประเพณีที่สำคัญมาก เรียกว่าพิธีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ เขามีความเชื่อเรื่องนี้กันอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียว เราไปดูกันที่บ้านวังกะเป็นหมู่บ้านชุมชนมอญที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ กว่าครึ่งศตวรรษแล้ว ที่ชาวมอญลงหลักปักฐานสร้างชุมชนในเขตอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ดินแดนแห่งขุนเขาและสายน้ำ ริมแม่น้ำงามนามซองกะเลียแห่งนี้ เป็นที่ตั้งแห่งใหม่ของหมู่บ้านมอญวังกะ หลังอพยพหนีน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนเขาแหลมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชาวบ้านใช้ชีวิตสงบงาม ศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีศูนย์รวมใจอยู่ที่วัดหลวงพ่ออุตตมะ หรือวัดวังวิเวการาม เดือนสิบของทุกปี ชาวมอญบ้านวังกะ จะมีงานบุญใหญ่ คืองานพิธีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ สืบชะตาให้ตัวเองและครอบครัว มีชีวิตที่สงบร่มเย็น มีความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายอันตรายทั้งปวง ลอยเคราะห์ฝากไปกับเรือไม้ไผ่ลำนี้ค่ะ พิธีจะเริ่มในวันมะรืนนี้ แต่วันนี้เด็กหญิงยีหวาขึ้นมาสังเกตการณ์ที่วัด เพราะอยากจะรู้ว่าบรรดาพ่อพ่อคุณลุงคุณน้าต่อเรือไปถึงไหนแล้วค่ะ
แต่งกระสักคาอย่าแต่งอายานได้ เราจะเจ้า
Tôi là gian chia chia
เจ้า โมแบบสาวหงสาวหางโมโมได้
เออห้องผู้เลยผมใส่หมอก็เวกกันแต่nhà na bùi
อย่างนั้นอย่า
nhà có bao cơ thế nhà cứ chia thế ở giờ thì cậu so kho.
ลุงบอกว่าตัวเรือจวนจะเสร็จแล้วหลังจากนี้ก็จะช่วยกันตกแต่งเรือให้สวยงามค่ะ
แบ่งเป็นคุ้มค่ะ แบ่งกันเป็นหน้าที่อะค่ะ สมมุตินะคะ คุ้มแปดทำเรือ คุ้มสองทำอันนู้นนะคะ เขาแบ่งหน้าที่กันนะคะ เขาจะทำบุญนะคะ เขาทำเป็นบุญแบบว่า เขาจะได้บุญนะคะ เขามาช่วยกันนะคะ มาช่วยสร้างเรือค่ะ แล้วก็เขาก็จะเอาไปลอยที่แม่น้ำค่ะ มีอาหารประดับกว้างสิบแปดศอกค่ะ ขนาดสามเมตร สองสามวันนะคะ จะสวยค่ะ เขาจะตกแต่งแปะกาวกระดาษ ก็ใส่ตรงอะค่ะ ใส่ตรงก็เอาอาหารมาใส่ แล้วก็ไปจุดธูปเทียนตรงนู้นนะคะ
คุณลุงสมชายกำลังหลักคนหนึ่งของทีมต่อเรือบอกว่า งานเดินไปได้เร็วก็เพราะชาวบ้านมาช่วยกันเต็มที่อย่างนี้ทุกปี
คือเพราะศรัทธาครับศรัทธาแล้วก็เหมือนก็พ่อแม่สั่งสอนไว้อันนี้ก็ครูบาอาจารย์หลวงพ่อ ท่านบอกว่า ถ้าทำแล้ว ไอ้เรื่องจม ไอ้เรื่องหนัก ไม่เคยเท่าไหร่ นี่แหละเราก็ต้องเป็นคนศาสนาพุทธก็ต้องถือ ถือศาสนาพุทธแต่ว่าสมมุติว่าวันนี้เรามาและพรุ่งนี้ก็เราไป งานตัวเรา
ที่วัด ขณะที่ฝ่ายชายช่วยกันต่อเรือ ฝ่ายหญิงกับคนเฒ่าคนแก่ก็ทำธงสะเดาะเคราะห์สำหรับพิธีลอยเรือ ธงชัยนำโชคของแต่ละครอบครัวมีลวดลายและรูปแบบต่างกัน ทุกบ้านจะเตรียมธงไว้ตามจำนวนสมาชิกในครอบครัว ครอบครัวของยีหวายกหน้าที่นี้ให้ตาค่ะ ตาของยีหวาตัดธงได้หลายแบบหลายลายกระดาษสีชมพูนี้จะตัดเป็นลายดอกบัวค่ะ
พระเป็นขมดเผา
ธงส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบกับทางวัด เตรียมไว้ให้คนจากที่อื่นซึ่งเดินทางมาร่วมพิธีลอยเรือในปีนี้ด้วย
สามแบบค่ะ มีแบบนี้ แล้วก็แบบดอกบัว แล้วก็แบบธงใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะเขาจะปักที่อาหารค่ะ แล้วก็ตรงกล้วยมั่ง ตรงอันไหนมั่งนะคะ แล้วก็อันใหญ่เขาจะเอาไปปักที่เรือค่ะ
เย็นพรุ่งนี้แต่ละคุ้มจะนำธงไปรวมกันที่วัด ยีหวาจะไปช่วยงานด้วยค่ะแรงกายแรงใจของคุณลุงคุณตาช่วยกันประดับประดาเรือกันอย่างสุดฝีมือจึงสวยอย่างนี้ล่ะค่ะ
เราไปจะเข้า
ยี่หวาปากหลักช่วยติดธงร่มอยู่ในศาลา ส่วนพ่อเสร็จงานแล้วก็รีบเอาธงมาส่งและช่วยงานที่วัดอีกแรงหนึ่งค่ะ
ส่วนกลางก็ช่วยเหลือกันนะครับคนละไม้คนละมือฮะก็คนเขามาช่วยกันคนแก่คนหนุ่มก็ต่างคนก็ต่างช่วยทำกัน อันนี้ก็สำคัญนะครับช่วงสงกรานต์ก็สำคัญครับอันนี้เป็นสะเดาะเคราะห์ฮะพูดถึงว่าสะเดาะเคราะห์เนี่ยเป็นเป็นส่วนบุคคลครับ ถ้าเราตรงนี้เนี่ยพูดถึงว่าจำปีเนี่ยก็สะเดาะเคราะห์แล้วมันก็จะดีไปหมดนะครับ ทำธงเนี่ยเราก็จะทำเป็นคนละชุดนะฮะคนละชุดก็มาถวายที่เรือฮะ คนละชุด ก็จะมีบางคนก็จะมีเป็นธงเล็กๆมั่งฮะเท่าอายุฮะพูดถึงว่าสิบแปดอายุสิบแปดก็จะทำเพิ่มสักสองอันสิบเก้า ยี่สิบอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็จะเป็นธงเล็กๆนะฮะก็จะเป็นแบบแบบอนุนะฮะ
เจ็ดสีค่ะ มีสีเหลือง สีขาว สีเขียว สีส้ม สีแดง สีชมพู แล้วก็ สีน้ำเงิน คุ้มละ ร้อยห้าสิบค่ะ ยี่สิบแปดคุ้มค่ะ รวมกันแล้วเป็น สี่พัน กว่าๆค่ะ ให้คนที่ไม่มีเวลาทำอะค่ะ
ก็ขอได้ มาร่วมในพิธีอันนี้นะครับ
ยี่หวาพามาดูจุดปล่อยเรือสะเดาะเคราะห์ริมน้ำซองกาเลียใกล้ๆกับสามประสบ ที่บรรจบของแม่น้ำสามสาย
แม่น้ำบิ๊กคลี่ แล้วก็แม่น้ำลันตีค่ะ บิ๊กคลี่ตรงนี้ค่ะ ลันตีอยู่ตรงนู้นค่ะ ฤดูน้ำ น้ำก็จะเยอะอะค่ะ ถ้าฤดูแล้งก็น้ำก็จะน้อยลงอะค่ะ
ตีสี่ พระจันทร์ยังไม่ลาจากฟ้า คลื่นศรัทธาไทยรามันบ้านวังกะ และผู้ที่เลื่อมใสบูชาหลวงพ่ออุตตมะ พากันมาถวายธงสะเดาะเคราะห์ที่วัดวังวิเวการามไม่ขาดสาย
หนูตื่นสี่โมงครึ่งค่ะ แม่เรียกตั้งนานค่ะ มันก็สวยดีอะค่ะ เรือก็สวย สวยกว่าเดิมอะค่ะ อาหารมีค่ะ อยู่ข้างในอะค่ะ เยอะเลยค่ะ เต็ม เต็มเรือเลยค่ะ ให้พ่อวางให้ค่ะ มีกล้วย มีหมาก มีพลูอะค่ะ แล้วก็มีอ้อยอะค่ะ
ก็พูดถึงว่าสะเดาะเคราะห์ตรงนี้เนี่ยมันมันสำคัญด้วยนะฮะว่าปีละครั้งเองนะฮะ เราก็มากันมาทำบุญกันอะไรกันถ้าได้ทำบุญตรงนี้แล้วเนี่ยสะเดาะเคราะห์ตรงนี้แล้วเนี่ยก็สบายใจได้เยอะนะฮะ
เช้าแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ถึงเวลาปล่อยเคราะห์ลอยโศกไปกับแม่น้ำ พ่อบอกว่าให้อธิษฐานจิต เอาสิ่งร้ายๆที่ผ่านมาทั้งหมด ลอยไปกับเรือลำนี้ค่ะ ศิลาจารึกชาวมอญบอกว่า พิธีลอยเรือสะเดาะเคราะห์เกิดขึ้นครั้งแรก เมื่อพระเจ้าธรรมเจดีย์แห่งเมืองหงสาส่งเรือสองลำ นำพระภิกษุสงฆ์ไปศึกษาพุทธศาสนายังศรีลังกา ชื่อเรือจิตรทูตะ และรามทูตะ เมื่อถึงเวลาเดินทางกลับ เรือรามทูตะเดินทางกลับถึงเมืองหงสา ส่วนเรือจิตรทูตะกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย พระเจ้าธรรมเจดีย์และประชาชนจึงร่วมกันทำพิธีสะเดาะเคราะห์โดยต่อเรือไม้ไผ่ นำธูปเทียนธงผลไม้และอาหารพันอย่างใส่ลงในเรือ สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เรือรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง หลังจากนั้นเรือจิตรทูตะที่หายไปก็เดินทางกลับหงสาโดยสวัสดิภาพ ชนชาวมอญจึงสืบต่อประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์นับแต่นั้นมา
บางสิ่งเราเก็บไว้ บางสิ่งเราทิ้งไป บางสิ่งเราปลูกฝัง ยังลึกลงภายใน บางสิ่งเราปล่อยลอยลับลา ลับเลือนไป บางสิ่งเราเก็บไว้ บางสิ่งเราทิ้งไป บางสิ่งเราปลูกฝัง ยังลึกลงภายใน บางสิ่งเราปล่อยลอยลับลา ลับเลือนไป บางสิ่งเราเก็บไว้ บางสิ่งเราทิ้งไป บางสิ่งเราปลูกฝัง ยังลึกลงภายใน บางสิ่งเราปล่อยลอยลับลา ลับเลือนไป บางสิ่งเราปล่อยลอยลับลา ลับเลือนไป
นอกจากลอยเรือสะเดาะเคราะห์ให้กับตนเองแล้ว ปีนี้ผู้คนร่วมมือร่วมใจมางานกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เพราะว่าต้องการจะสวดภาวนาและสะเดาะเคราะห์ให้กับหลวงพ่ออุตตมะ ซึ่งกำลังอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ ทั้งพ่อแม่และหยี่หวามีความเชื่อว่า สิ่งร้ายๆก็จะผ่านไปกับสายน้ำ ในขณะเดียวกันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตและหมู่บ้านค่ะ